เรียกซะดังเลยทำไม ฮะ ทำไม มดกัดก็ร้องขี้ไม่ออกก็ร้องกัดตรงไหนกัดตรงหัวเข่าข้างไหนข้างซ้าย ข้างนอกหรือข้างใน ข้างนอก สูงหรือต่ำต่ำนี่เวลาสื่อสารกับเขานี่ต้องสื่อสารแบบนี้ตอนนี้อึไม่ออก อึไม่ออกแล้วยังไงนี่ค่ะ ล้วง ถ้าปิดจมูก แล้วเรียกนะสะเทือนบ้านเลย ไอ้กายแม่ขี้ไม่ออกมาล้วงหน่อยโอ้โหฉันนี่ทำทุกอย่างเลยนี่ตอนนี้ จับแล้วจับแล้วอ๋ออยู่ตรงนี้นี่เองนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว นะคะก็ใส่ถุงมือนะคะนี่เจอแล้วพิกัดโอ้โห หลายลูกเลยเนี่ยปัญหาของเขาก็คือ นอนอย่างเดียวแล้วก็ โอ้ยมันก็หล่นลงมากองนี่ลูกเท่าเนี่ยกำปั้นเลยนะคะนี่คือการล้วงก้นนะคะ เราต้องทำแบบแผ่วเบานะอย่าไปล้วงแรงๆเล็บเล็บมือแล้วก็ต้องตัดให้เรียบร้อยนะคะเพียงแค่คุณเอาหัวข้างนอกที่มันแข็งๆคาที่ก้นของเขาเนี่ยที่รูทวารออกเดี๋ยวเขาก็เบ่งของเขาเองได้นะคะ เพราะเขาเบ่งไม่ค่อยไหวอะค่ะกล้ามเนื้อเขาไม่ค่อยจะมีแรงและลำต้งลำไส้ยิ่งเขานอนนี่ไส้นิ่งเลยนะคะ แต่แม่นี่ดีอย่างเขากินน้ำเยอะค่ะ น้ำนี่จะแขวนทั่วเลยทั้งที่นอนที่นั่งตรงเนี้ยจะใส่ขวดแขวนนะ ตอนนี้เขายกแก้วกินเองไม่ได้แล้วนะคะ พอแก่แล้วต้องให้ดูดนะคะเดี๋ยวสำลักเข้าปอดปอดอักเสบเน่าติดเชื้อนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนจาก กินน้ำแก้วก็มากินน้ำขวดแล้วนะคะขวดที่แขวนเนี่ยแล้วก็ใส่หลอดนะคะตอนนี้ทำอะไรอ่ะโหล้วงก้นค่ะเนี่ยนี่คือการล้วงก้นนะคะ โอ้ย มันลำบากทุกขั้นตอนนะคะของการเป็นผู้สูงอายุนะคะ อายุยืนแล้วเป็นยังไงคะก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ คนล้วงคนควักนี่ก็62ก็ต้องลุกต้องนั่งต้องงอขงงอเข่าต้องเก่งนะคะ ออดแอดออดแอดเลี้ยงคนจะร้อยนี่ไม่ได้คนดูแลนี่ก็ต้องแข็งแรงนะคะ เนี่ยนี่ก็ต้องล้วงกันอยู่เรื่อยเลยนะคะเพราะว่า เหมือนกับไส้เขาบิดเบี้ยวนะคะการที่เขาไปล้มอีกรอบนึงเนี่ยไส้เขามันเอียงมันคดนะคะมัน ทำให้การ ขับถ่ายมันลำบากมันมาตุงอยู่ที่ก้นเนี่ยไม่รู้เป็นยังไงเราก็ไม่ใช่หมอแต่ด้วยแต่รู้อย่างเดียวว่าต้องควักออกนะคะเนี่ย ควักไหนรู้ไปไหนแล้วอ่ะยายเอาหายแล้วหาไม่เจอแล้ว รูอยู่ไหนนะเอา ปิดตั้งงั้นน่ะทำไมปิดซะแล้วอ่ะ ไหนอ่ะ <laughs> แสดงว่าหมดแล้วแหละนี่อ๋อหมดแล้ว
ยังไง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วโอ้โห